สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LZ Landing Zone ครับ พบกับผมแคม Landing Zone เช่นเคยครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อัพคลิปบ่อยช่วงนี้นะครับ แล้วก็ Facebook เราบินนะครับ ช่วงนี้ Facebook ได้ทำการปรับอัลกอริทึม AI ไปนิดหน่อยนะครับทำให้บินกันหลายเพจเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเพจสำรอง หรือมี Line Official แล้วก็มีเว็บไซต์อยู่นะครับ โดยผมอยากให้ท่านผู้ชมอิงเว็บไซต์เป็นหลักมากกว่านะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเจ้าตัว RWA Nighthawk 2011 นะครับหรือ 2011 หรือเรียกกันง่ายๆของบ้านเรานั่นก็คือ hi-capa นั่นเองครับ โดยเจ้า3ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ได้ลิขสิทธิ์จาก Nighthawk นะครับ โดย RWA เป็นคนถือลิขสิทธิ์ของ Airsoft อยู่นะครับ แล้วก็ 3 ตัวนี้เนี่ยจะผลิตโดยโรงงาน Army Armament นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีอยู่ 3 สีนะครับ2โมเดลนะครับ อ้าวงง 3 สี 2 โมเดล ก็คือว่าตัวโมเดลแรกนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว BDS9 นะครับก็คือตัวสีเงินตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโมเดลเดียวเลยนะครับตัว BDS จะเป็นสีเดียวสีเงินสีเดียวนะครับซึ่ง BDS เนี่ยจะไม่มี comp ด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวโมเดลที่ 2 นั่นก็คือเจ้าตัว sandhawk หรือ TRS9 นะครับตัว sandhawk นะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะมี comp อยู่ข้างหน้านะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยพอ sandhawk เนี่ยแล้วก็ตัว trs นะครับเขาจะเป็นตัวที่เป็นสไลด์ 4.3 นะครับแล้วก็จะมี comp อยู่ด้านหน้านั่นเองครับแต่คางเนี่ยก็จะ 5.1 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว TRS9 แล้วก็เจ้าตัว BDS9 เนี่ยความยาวสไลด์จะเท่ากันนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะเป็น 5.1 ตัวนี้จะเป็น 4.3 แล้วก็มี comp อยู่ข้างหน้าทำให้ความยาวเป็น 5.1 นั่นเองครับก็กล่องที่ได้นะครับจะมีโลโก้ Nighthawk Custom อยู่นะครับจะมีสติกเกอร์ RWA เรืองแสงว่าให้บอกว่าตัวนี้ได้ลิขสิทธิ์นะครับแต่แล้วเปิดกล่องออกมานะครับหลักๆก็คือได้ปืนกับแม็กปกติอยู่แล้วนะครับแต่ที่พิเศษกว่าเจ้าอื่นก็คือเขาจะได้ถุงซิปเล็กๆมา 2 ถุงนี้นะครับถุงนึงนะครับไว้สำหรับเป็นติด dot นะครับผมอีกถุงนึงจะเป็นตัว muzzle สีส้มไว้สำหรับประเทศแบบ US นะครับที่เขาต้องปากกระบอกสีส้ม แล้วก็จะมีตัวแปลงเกลียวไว้ใส่พวกเก็บเสียงหรือ tracer ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากปากกระบอกไปท้ายกระบอกกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีแค่ 2 โมเดล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ rundown ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าตัว TRS 9 แล้วก็ตัว sandhawk สีดำจะชื่อว่า TRS 9 นะครับส่วนตัว sandhawk จะชื่อ sandhawk เลยสีทรายจะชื่อ sandhawk นะครับก็ตัวนี้นะครับทำไมถึง TRS 9 BDS 9 เพราะว่าของจริงเนี่ย Nighthawk โมเดลนี้เนี่ยเขาจะเป็น Double Stack ยิงที่ลูก 9 มม นะครับไม่ใช่จุด45นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยชื่อ TRS 9 BDS 9 ส่วนตัวนี้ชื่อ sandhawk นะครับก็ปากกระบอกนะครับ ตัว BDS9 ก่อนเลย ตัว BDS9 นะครับศูนย์จะได้เป็นศูนย์ fiber optic สีแดงนะครับ ส่วนในตัว Sandhawk และ TRS เนี่ยเขาจะได้เป็นศูนย์ solid สีดำแต้มขาวมานะครับ แล้วก็ตัว TRS แน่นอนนะครับ ปากกระบอกเขาจะเป็น compensator นะครับ อย่างที่บอกไป แล้วก็สไลด์จะเป็น 4.3 คางเป็น 5.1 มี comp ทำให้ความยาวของ TRS แล้วก็ BDS9 ความยาวจะยาวเท่ากันนะครับ ในส่วนของปากกระบอกของเจ้าตัว TRS หรือ Sandhawk นะครับเขาจะมีเกลียวอยู่แล้วทำให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะหมุนเพื่อติดตั้งเจ้าตัวแปลงเกลียวเพื่อที่จะใส่ tracer ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของ BDS9 เนี่ยเขาจะมี barrel plug มานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้หกเหลี่ยมขันออกได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาจะไม่โชว์เกลียวทำให้ปืนมันดูสวยงามมากๆเลยนะครับ พอเราขันออกมาเราจะเห็นเกลียวแล้ว เราก็สามารถที่จะติดตั้งเจ้าตัวอะแดปเตอร์เกลียวได้นั่นเองครับ ในส่วนของสไลด์นะครับจะเห็นได้ว่า จะกัดร่องไม่เหมือนกันนะครับระหว่างเจ้าตัว BDS9 แล้วก็ TRS9 นะครับ BDS9 เนี่ยตัวสีเงินเรียกง่ายๆนะครับ ตัวสีเงินเขาจะมีการเซาะร่องสไลด์มา มีการเจาะทะลุเพื่อลดน้ำหนักมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวท่อหรือบาเรลก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนทั้งสไลด์แล้วก็เฟรมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าตัวศูนย์นะครับศูนย์หลังจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัว BDS9 เนี่ยศูนย์จะต่ำกว่าเจ้าตัวสีดำแล้วก็สีทรายนิดนึงนะครับตัวสีดำแล้วก็สีทรายเนี่ยเขาจะได้เป็นศูนย์ที่เรียกว่า suppressor height นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย มันสูงแล้วนะ มันไม่ใช่แบบศูนย์ต่ำแบบ hi-capa ทั่วไปนะครับ นี่คือสูงแล้วแต่มันยังสูงไม่เท่าสีดำกับสีทรายนั่นเองครับ แล้วก็ที่พิเศษของตัว Nighthawk เลย นั่นก็คือตัวศูนย์หลังนะครับเขาจะมาเป็นแบบ Optic Ready นะครับทำให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตั้ง IMR Footprint หรือเจ้าตัว Doctor Footprint ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตรงข้างนะครับเขาจะมีรางที่เราสามารถที่จะติดตั้งไฟฉายได้ด้วยนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นไฟฉายที่ใส่ปืนสั้นอยู่แล้ว เช่น X300 TLR นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราก็จะพอสไลด์ข้างบนแล้วเนี่ยหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาดูที่ไกกันนะครับ ตัวไกเนี่ยจะเป็นแบบไกตรงทั้ง 3 โมเดลเลยนะครับ เหมือนกันหมด แล้วก็สามารถที่จะปรับ ความตื้นลึกของไกได้โดยหกเหลี่ยมนะครับ เราท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอาหกเหลี่ยมมาปรับไกได้ตามความชอบได้เลยนะครับ grip นะครับพอไกไปแล้วมาที่ grip กันทั้ง 3 ตัว grip จะเป็นพลาสติกนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยของจริงมันเป็นอลูมิเนียม CNC เลยนะครับแล้วทำไมของเล่นเป็น พลาสติก เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เล่น hi-capa อยู่แล้วนะครับตัว grip อลูมิเนียม CNC เนี่ยแพงกว่าปืนนะครับไม่ว่าจะเป็น 5KU หรือใครก็ตามนะครับซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 8,000 เป็นหมื่นเลยก็มีนะครับสำหรับ grip อลูซึ่งตัวนี้นะครับปืนจะอยู่ที่ราคาประมาณ 6,000 เท่านั้นเองทำให้หมายความว่าทาง RWA เขาก็ต้องทำการลด cost ลดต้นทุน แล้วก็ เพื่อที่จะทำให้ราคามันอยู่ในที่ราคาค่อนข้างย่อมเยาแล้วก็เล่นได้ทุกคนนะครับทำให้ grip ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้ง 3 โมเดลนะครับจะไม่ใช่เป็นอลูเหมือนของแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ hi-capa บางตัวไม่มีนะครับเช่นผมเคยซื้อเจ้าตัว T8 Staccato P มานะครับเขาไม่มี Hammer Protection ให้ทำให้เวลาเรายิงไปสักพักเนี่ยตัว Hammer มันจะไปกระแทกกับเจ้าตัว frame นะครับหรือ Hammer Housing อาจจะทำให้มันบิ่นมันร้าวได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการติดตั้ง Hammer Protection มาให้แล้วจากโรงงานทั้ง 3 ตัวเลยนะครับทำให้ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยว่า Hammer มันจะไปตีกับ frame นะครับก็มาต่อกันที่ชิ้นส่วนเหล็กกันนะครับชิ้นส่วนที่เป็นกึ่งเหล็กกึ่งอลูก็จะมีเจ้าตัวคันค้างสไลด์นะครับหรือ slide catch หรือ slide lock นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวแกนนะครับเขาจะเป็นเหล็กแต่ตัวค้างสไลด์เนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับทำไมเพราะว่าถ้าเป็นเหล็กนะครับเหล็กมันจะไปกินกับสไลด์ทำให้สไลด์จะถูกกัดถูกกินได้ง่ายนะครับแล้วก็จะบิ่นแล้วก็ต่อไปแล้วสไลด์ก็จะไม่ล็อกนะครับทำว่าถ้าถามผมตัวนี้นะว่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับที่ยังเป็นกึ่งเหล็กกึ่งอลูอยู่นั่นก็คือเจ้าตัวไกนะครับตัวสะพานไกนะครับจะเป็นเหล็กแม่เหล็กดูดติดนะครับแต่ในส่วนของหน้าไกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแม่เหล็กไม่สามารถดูดติดได้นะครับส่วนที่เป็นเหล็กหลักๆเลยนะครับก็จะมีนกนะครับนกสับจะเป็นเหล็กนะครับตัวปลดแม็กเป็นเหล็กนะครับตัว sear เป็นเหล็กตัว reset trigger เป็นเหล็กคือพูดง่ายๆก็คือเจ้าตัวห้องยิงทั้งชุดเลยจะเป็นเหล็กนะครับยกเว้น Hammer Housing เท่านั้นเองครับก็นับได้ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับชุดยิงเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับส่วนชิ้นส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังอ่อนนะครับหนังอ่อนจะไม่ใช่เหล็กนะครับตัว safe ก็จะไม่ใช่เหล็กนะครับซึ่ง safe ก็จะมี 2 ด้านจะไม่ใช่เหล็กเลยนะครับตัวศูนย์จะไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นอลลอยนะครับก็หลักๆก็คือเหล็กที่เป็นเหล็กหลักๆ ก็จะมีปลดแม็กนะครับมีนกสับมีภายในชุดยิง ไม่ว่าจะเป็น sear ไม่ว่าจะเป็นตัว reset ไกก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับพอพูดถึงเรื่อง part ใดเป็นเหล็กไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะมาอยู่กันเรื่องอะไหล่นะครับตัวนี้นะครับพอได้ชื่อว่าเป็น hi-capa แล้วนะครับอะไหล่เพียบนะครับใช้กับ hi-capa ได้ 98%เลยนะครับตัวนี้มี 2%ที่ใช้ไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าตัว BBU นะครับหรือ Blow Back Housing นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย BBU ของเขาจะเป็น BBU พิเศษเพื่อว่าที่เราจะสามารถติดเจ้าตัวแผ่นยึด dot ได้นั่นเองครับไม่สามารถใช้ BBU กับยี่ห้ออื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโตเกียวมารุอิหรือการ์เดอร์จะไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ที่ใช้ได้อยู่ก็คือเจ้าตัว nozzle นะครับเพราะฉะนั้นถ้า nozzle แตกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่า BBU คนไม่ค่อยทำพังกันนะครับ BBU ไม่ค่อยพังง่ายๆนะครับที่พังกันส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น nozzle นะครับเพราะฉะนั้นวางใจได้เลยว่า nozzle ยังสามารถใช้ด้วยกันได้นั่นเองครับความแม่นยำนะครับตัวนี้เป็นปืนสั้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่มีเวลา test แบบจริงจังก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็ได้เอาไปลองเล่นมา โดน นิดนึงแล้ว แล้วก็ได้เอาไปลองยิงแบบจริงจังให้ท่านผู้ชมมาได้เลยนะครับ โดยผมจะสามารถสรุปได้สั้นๆประมาณนี้ครับ ตัว BDS9 นะครับยิงได้ค่อนข้างแม่นค่อนข้างโอเคนะครับ โดยผมได้ test ที่สนาม Ad1 นะครับ โดย Ad1 เขาจะมีเป้า 15 เมตร 25 เมตร แล้วก็ 40 เมตรนะครับ BDS9 แกะกล่องสามารถยิงได้ทั้ง 3 เป้าเลยนะครับ hop เดิมยางเดิมท่อเดิม ยิงได้ทั้ง 3 เป้าเลย แต่ข้อเสียคือมันจะมีลูกเลี้ยวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ slow motion ให้ดูว่าลูกมันเลี้ยวนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว BDS9 ตัวนี้ แต่ในส่วนของเจ้าตัว TRS9 แล้วก็ตัว Sandhawk นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกันเนาะท่อในอะไรเหมือนกันหมดเลย โดยผมได้เอาตัวสีทรายไป test ให้นะครับ ตัวสีทรายนะครับ ตอน test ครั้งแรกเนี่ยเนื่องด้วยตัวนี้เนี่ยมันเป็นสไลด์ 4.3 ท่อในเขาจะเป็น 4.3 นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยท่อในจะเป็น 5.1 ตัวนี้นะครับยิงเป้า 15 เมตรได้นะครับ 25 เมตรได้ แต่ 40 เมตรไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เลย จนผมต้องทำการเปลี่ยนยาง hop นะครับพอเปลี่ยนยาง hop แล้วยิงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยลูกไม่เลี้ยวแล้ว เพราะว่าตอนเดิมๆที่ยิง 15 กับ 25 เมตรเนี่ยยังมีลูกเลี้ยวอยู่นะครับ แต่พอเราเปลี่ยนยาง hop เนี่ยลูกไม่เลี้ยวแล้ว ลูกตรงเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยิง 40 เมตรได้แล้วนะครับ ก็ความแม่น ถือว่า ถ้า 15 เมตร เป้าตัวคนไม่มีหลุดนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้แม่นกว่าก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนยาง hop เดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังข้อดีกันเลยนะครับ ข้อดีนะครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นงานที่ได้ลิขสิทธิ์จากทาง RWA ได้มาจากทาง Nighthawk Custom ทำให้ตัวนี้นะครับงาน LC งานลิขสิทธิ์ งาน Marking จะคมกริบเลยนะครับโลโก้ของ Nighthawk คมมากนะครับเรียกได้ว่ามีตา Nighthawk ทุกที่นะครับมีชื่อบอก Nighthawk Custom มี Beverly View นะครับมีหมดเลย เรียกได้ว่ารายละเอียดครบมากนะครับก็เป็นปืนที่ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจหรือชอบ Marking เป็นพิเศษก็ ควรจะมีนะครับข้อดีข้อที่2นะครับเนื่องด้วยตัวนี้เนี่ยสไลด์เขาเป็นโลหะนะครับสามารถที่จะเล่นแก๊สแรงได้เลยนะครับเล่นแก๊สแรงได้เลยแก๊ส 12 กิโลนะครับหรือเล่นแก๊ส 9 กิโลก็ได้นะครับ ข้อดีข้อที่3นะครับตัวนี้เป็น Optic Ready นะครับติดได้ทั้ง IMR ได้ทั้ง Doctor นะครับเรียกได้ว่าสบายเลยนะครับสำหรับใครที่หา hi-capa และอยากจะติด dot นะครับข้อดีข้อที่4นะครับอะไหล่เยอะนะครับอะไหล่เยอะมากๆในตลาดเรียกได้ว่า มันเป็นชื่อ hi-capa เนาะเราก็สามารถที่จะหา part hi-capa มาใส่ได้เลย มาซ่อมได้เลยก็เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็มาที่ข้อที่5นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเป็น hi-capa แล้วเขาใช้ระบบเดียวกับมารินะครับ สามารถที่จะใช้กับมาริได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ magazine สามารถใช้กับมาริได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาริไม่ว่าจะเป็นแม็กของ Army เอง หรือจะเป็นแม็กของ Novritsch สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะเป็นแม็กของ Army นะครับ ตัวนี้ ที่มากับปืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กที่มากับปืน ตัวนี้จะเป็นแม็กของ Staccato P นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กของ Tokyo Marui 5.1 นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับแม็ก Tokyo Marui 5.1 ดังนั้นก็เลยเป็นข้อดีว่าตัวนี้สามารถที่จะใส่แม็ก Marui ได้นั่นเองครับ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เขามี Hammer Protection ให้อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่า ยิงไปเลยไม่ต้องกลัว frame เป็นรอย ไม่ต้องกลัว frame บิ่นนะครับ ไม่ต้องกลัว lower บิ่นเลย ก็ เรียกได้ว่าเขาคิดมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้มี Hammer Protection มาให้ ก็มาถึงที่ข้อสังเกตกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับยาง hop แข็งไปนิด คือพอบ้านเราเล่นหลักๆเป็น 2025 นะครับ ยาง hop ของเขาเนี่ยจะเป็น 70 ดีกรีเลย ซึ่งค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็พอเรายิงลูกเบาๆแล้วเนี่ยลูกเราจะค่อนข้างเบี้ยวค่อนข้าง spin นะครับ เห็นได้ชัดเลยหลังจากที่ตัว Sandhawk ผมเปลี่ยนยาง hop แล้วยิงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมท่านใดซื้อไปแล้วควรเปลี่ยนเป็นยาง hop ประมาณ 60 ดีกรีนะครับ ใครอยากให้ยิงดีกว่าเดิม เปลี่ยนยาง hop แล้วจะเห็นผลได้เลยนะครับ ข้อสังเกตข้อที่2นะครับ ความแรงค่อนข้างแรงนะครับ เจ้าตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัว BDS9 นะครับ ความแรงแกะกล่องนะครับ อยู่ที่ 380 400 APS เลยนะครับ แต่ในส่วนของ TRS แล้วก็ Sandhawk เนี่ย ความแรงค่อนข้างเบานะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 340 FPS ที่ลูก 0.20 แก๊ส 12 กิโล อุณหภูมิประมาณ 35 องศานะครับทำให้ 2 ตัวนี้เนี่ยความแรงไม่ค่อยเกินนะครับ เวลาไปเล่นสนาม แต่ตัวเนี้ยความแรงจะเกินนะครับสำหรับเจ้าตัว BDS9 ความแรงจะชอบเกินนะครับ ข้อสังเกตข้อถัดมานะครับสำหรับผมตระกูล hi-capa มันค่อนข้างหนักนะครับทำให้เวลาเอาไปลงเล่นเอาไปออก milsim ออกไปเล่นสนามเนี่ยมันจะโหลด ทำให้เราเอียงไปด้านขวาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ hi-capa เป็นปืนสั้นหลักของผม เพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบ ซึ่งจริงๆ hi-capa เป็นปืนสั้นที่ค่อนข้างฮิตอยู่แล้วนะครับ ก็มีทุกคนผมว่าทุกสนามมีคนใช้ hi-capa อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น preference ส่วนบุคคลนะครับ ผมมองว่า hi-capa หนักไปนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะพอใส่ไฟฉาย พอใส่ dot แล้วเนี่ยปืนจะค่อนข้างหนักเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยจะชอบไปพกพวก Glock อะไรมากกว่าที่น้ำหนักจะเบากว่านั่นเองครับ ข้อสังเกตข้อที่ 4 นะครับ ตัว grip นะครับบางตัวบางล็อตจะมีปัญหา เช่น จะใส่แม็กมารุอิแล้วฝืดนะครับ ไม่ใช่ใส่ไม่ได้นะ ฝืดก็คือเวลาเราปลดแม็กเนี่ยแม็กมันจะไม่สไลด์ลงอย่างนี้นะครับ จะมีบางตัวเท่านั้นเองครับ ซึ่งจะส่วนใหญ่จะเป็นที่ล็อตแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ล็อตที่ 2 ล็อตที่ 3 ก็เรียกได้ว่าซ่อมมาแล้ว fix มาแล้วทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนั่นเองครับ ข้อสังเกตข้อสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับว่า BDS9 เนี่ยจะแรงกว่าชาวบ้านเพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นท่อ 5.1 จะ ยาวกว่าทั้ง trs แล้วก็ Sandhawk นะครับทำให้ความแรงเขาค่อนข้างแรง ก็ต้องระวังนะครับหากท่านใดจะซื้อไปลงสนาม แต่ถ้าท่านใดซื้อไปลง IP ตัวนี้ สบายเลยนะครับ ลง IPSC Ready ได้เลยนะครับ ข้อแนะนำนะครับหลังจากที่สังเกตมาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตาม Landing Zone มานานแล้วจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นล็อตที่ 2 แล้วนะครับที่ผมเพิ่งทำคลิปล็อตแรกก็ได้มีคนใกล้ตัวเล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็จากสังเกตจากการทดลองกับคนใกล้ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนสปริง recoil ให้แรงขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ย ความรู้สึกผมก็คือ สปริงเดิมค่อนข้างอ่อนนะครับ ค่อนข้างปวกเปียกอ่อนนะครับ แล้วก็พอเราเปลี่ยนสปริงเป็นแบบพวก 150%แล้วนะครับ หรือเอา 130%ของ 5.1 มาใส่กับ 4.3 นะครับ จะรู้สึกเลยว่ายิงมันขึ้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่อยากยิงแล้วมี recoil มันๆ อยากให้กระชับนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนสปริง recoil นั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนครับเราพูดไปแล้ว ผมแนะนำให้เปลี่ยนยาง hop ด้วยนะครับ ตัวนี้ คนใกล้ตัวผมแทบจะเปลี่ยนยาง hop กันทุกคนเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ยิงแม่นขึ้นยิงตรงขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าตัว BDS9 เนี่ยถ้าผู้ชมท่านใดที่เอาไปเล่นแล้ว ความแรงเกินนะครับ ผมแนะนำให้หนุนวาล์ว Rocket Valve นะครับ โดยผมได้ทดลองมาให้แล้ว ผมทำการหนุนไปประมาณ 2.5 มิลนะครับ เพื่อให้ความแรงมันอยู่ใน limit ที่สามารถเล่นได้นะครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดจะตัดสปริง Rocket Valve ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับ ซึ่งก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะทำแบบไหน จะทำวิธีไหน สามารถเลือกได้ตามความชอบของท่านผู้ชมได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ BDS9 Nighthawk เป็น hi-capa ที่น่าเล่นมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่ Optic Ready มาแล้วยิงแก๊สแรงได้ ราคาไม่แรงนะครับ ใช้แม็กร่วมกับยี่ห้ออื่นได้ ใช้อะไหล่ร่วมกับยี่ห้ออื่นได้นะครับ สรุปนะครับเจ้าตัว RWA Nighthawk Hi-Capa Series นะครับ เป็นปืนที่น่าเล่นนะครับทั้ง 3 สีเลย ซึ่ง ชอบสีไหนชอบแบบไหนมี comp ไม่มี comp ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม เองได้เลยนะครับว่าชอบแบบไหน ซึ่งผมเนี่ยชอบ BDS9 ก็ผมก็มีเก็บไว้แล้วก็บอกหนึ่งนะครับ ถึงแม้มันจะหนักไปหน่อย แต่ผมก็ยังเอาไปเล่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมก็ท่านผู้ชมท่านใดยังสนใจที่อยากจะมี hi-capa ไว้ในมือ ผมก็เชียร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่ 1 ได้ LC แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เราพูดไปแล้วในข้อดีนะครับ ก็หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะเช็คได้ที่เว็บไซต์ lclandingzone.com ได้เลยนะครับ โดยหน้าเว็บเรานะครับสต็อกจะตรงตลอดนะครับไม่มีผิดพลาด ถ้าหากหน้าเว็บมีของนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าสต็อกเรา real time นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมสามารถจะได้ผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้เรื่อยๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ